แกพอใจในการทำงานของทนายเสมอแค่ไหนยังไงยังคาใจยังติดใจของติดใจการทำงานของใครอยู่บ้างครับ
พี่ต้องการฟ้องสื่อสองช่อง
ช่องทั้งสองช่องนี้นะครับไทยรัฐทีวีและก็อมรินทร์ทีวีซึ่งเราจะทำหน้าที่ในศาลให้ดีที่สุดสวัสดีครับที่นี่ช่องทนายเสมอพาเดินวันนี้ผมจะพาเดินมาดูบ้านของลูกความผมนะครับหลังจากที่เคยมาเยี่ยมแกแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ฟ้องคดีตอนนี้คือคดีเสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับก็เลยจะมาคุยกับพี่แกดูว่าแกพอใจในการทำงานของทนายเสมอแค่ไหนยังไงวันนี้ก็มาที่บ้านของพี่รจนาคำทองแท้พี่รจสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
พี่รจครับเป็นไงบ้างครับวันที่สิบหกที่ผ่านมาขึ้นศาลมาแล้วเนี่ยคดีหมอปลาเนี่ยพอใจกับผลงานของทนายความไหมครับหรือยังไง
ก็บอกว่าก็เยี่ยมพอใจเป็นอย่างมากอ่ะ ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จในส่วนที่เราต้องการเนาะ แต่ส่วนที่อภัยมันก็เป็นธรรมดาของชาวพุทธอ่ะ
ครับ ครับ
ในเมื่อเขารับหลักการเขาทำตามหลักการ
ครับ
เราก็ต้องอภัยก็
ครับเอ๊ะถามนิดนึงอภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
อ่าถามเมื่อวันนั้นอาจจะไม่ร้อยวันนี้ร้อยละ
ร้อยแล้วนะครับ
โอเคร้อยร้อย
เหมือนแซวคุณแม่เลยกี่เปอร์เซ็นต์
คุณแม่
ครับพี่รถครับให้อภัยหมอปลาไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเมื่อกี้นี่นะครับ
อ่า
แล้วปัจจุบันเกี่ยวอ่าบุคคลที่เกี่ยวข้องอ่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ทำให้พี่รถได้เกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยคนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยพี่พี่รถยังยังคาใจยังติดใจของติดใจการทำงานของใครอยู่บ้างครับตอนนี้
อ๋อก็นี่ไงพี่ถึงอ่าเชิญให้ทนายมาให้คำชี้แนะพี่รถเพราะว่าพี่ยังติดใจเนาะวันนั้นเนี่ยหมอปลาขอโทษแล้วก็ออกสื่อแค่ช่องของหมอปลาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสื่อก็มาทำ
ครับ ครับ
มาทำข่าวแต่สื่อก็ไม่ได้นำเสนอข่าว
วันนั้นมีไมค์ของช่องไหนบ้างนะครับ
มีน่าจะมีของไทยรัฐแล้วก็ช่องสามนะเออแต่สื่อไม่ได้นำเสนอพี่เลยก็เลยจะขอให้ทนายทำพี่ต้องการฟ้องสื่อสองช่อง
ครับ ไทยรัฐมามีไมค์มาสัมภาษณ์และไม่นำเสนอข่าวเนี่ยพี่รถรู้สึกยังไงอะครับ
ก็นี่แหละเป็นเหตุที่พี่รถควรจะเรียกร้องความเป็นธรรมโดยใช้ความยุติธรรมของศาล
ครับ
ให้เห็นว่าการที่นำเสนอสิ่งที่ไม่เป็นความจริงแล้วก็บิดเบือนทำให้คนเสียหายแล้วไม่ยอมแก้ไข
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นประชาชนหรือว่าเป็น ชาวบ้านเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ปกป้องหรือ ใช้สิทธิ์ของเราก็เลยจึงได้อยากอยากให้ทนายเนี่ยช่วยทำคดีให้อีก
ครับ ไอ้ที่เขาไม่ไม่แก้ข่าวให้เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะพี่นะ
คือข่าวที่พี่ในโรงงานเฮียนเนาะ
ครับ
ที่นำเสนอ
ครับ
ที่เราฟ้องหมอปลา
ครับ
พี่ก็ไม่ได้เป็นตามข่าวถูกไหมพี่ไม่ได้โทรไป
ครับ ไม่โทรไปก่อน
เออแล้วก็อย่างอมรินทร์พี่ก็ไม่ได้ไป อะไรก่อนตามที่เขานำเสนอแล้วก็ยังเอาเรื่องพี่ตั้งแต่กกอกมาโยงให้พี่เสียหายอีกจริงๆแล้วในวันนั้นพี่เราไม่ได้เป็นอย่างที่ที่สองช่องพูดเลยพี่ทำดอกไม้พี่ทำงานอยู่ที่บ้านพี่เออแล้วพี่ก็ไม่อยากรับโทรศัพท์ด้วยซ้ำถ้าถ้าดูจริงๆ
ครับ ครับ อยู่ที่บ้าน ครับ ครับ การเสนอข่าวของสองช่องเนี้ยที่บอกว่าพี่รถโทรเข้าไปแทรกระหว่างที่หมอปลาไปทุบศาลอะไรที่ว่าเนี่ย มันทำให้คนอื่นเขาเข้าใจยังไงอ่ะ
เอา ทนายลองคิดดูว่าดูข่าววะตั้งแต่กกอกพี่ก็เสียหายมาแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วมาครั้งนี้ก็คนก็จะมองว่าพี่เป็นร่างทรงหรือว่าพี่เป็นอะไร
คือทั้งสองช่องเนี้ยทั้งอมรินทร์แล้วก็ไทยรัฐเนี่ยนำเสนอข่าวในลักษณะว่าพี่รถเนี่ยเป็นคนโทรไปหาหมอปลา
ใช่ไปหาเรื่องเหมือนแบบหิวแสงอยากจะดังเหมือนหมอปลาหรือเปล่าอะไรก็มีหมดอะในความคิดของคนใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้รู้จักเราเขาไม่ได้มาอยู่เหมือนคนที่เคยเห็นหรือว่าอยู่กับเราถูกไหมอันนี้สื่อทั่วประเทศแล้วคนทั่วประเทศเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะไปบอกว่าเอ้ยฉันเป็นยังไงหรือว่าฉันอยู่ยังไงฉันมีอาชีพอะไรเราไม่สามารถที่จะไปบอกได้ทุกคนใช่ไหมแต่สื่อ
ก่อน ครับ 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 ฟ้องสื่อเนี่ยเอาจริงแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
โอ้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นว่าล้านก็ล้านเลยแหละ
ร้อยเลยนะ ครับเคยเอาจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าพี่ก็ว่าช่องทางที่จะฟ้องสื่อ
ครับ
พี่ก็จะฟ้องช่องทางไหนที่สามารถที่นำไปร้องเรียนสื่อสองช่องนี้ได้พี่ก็จะไปพี่ก็จะทำอย่างน้อยให้เป็นบรรทัดฐานกับคนอื่นที่
ครับ ครับ
เขาอาจจะเคยถูกกระทำหรือว่า ต่อไปอนาคตถ้าถูกกระทำแบบนี้เขาก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
ก่อนฟ้องคดีเนี่ยพี่รถเคยมีหนังสือแจ้งไปให้เขาไหมเขาแก้ข่าวให้ไหม
อ๋อก็มีไงที่พี่พี่ให้ท่านให้ทนายช่วยรบกวนช่วยทำหนังสือให้พี่แล้วพี่ก็ส่งไปนั่นแหละ
ครับ หลังจากส่งหนังสือไปแล้วมีใครติดต่อกลับมาไหมว่าจะแก้ข่าวให้อย่างนั้นอย่างนี้
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เออขอโทษพี่รถอย่างนั้นอย่างนี้ได้นำเสนอข่าวผิดพลาดไปแล้ว
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อืม ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
นะครับ ก็จนตัดสินใจว่าจะ
ฟ้อง
ครับ
ก็นี่แหละก็ขึ้นที่ทนายจะฟ้องให้ยังไงก็ฝากไว้ที่ทนายด้วยพี่ก็มั่นใจว่า เราจะทำเป็นบรรทัดฐานให้กับคนทั่วๆไปหรือว่าประชาชน ได้เห็นว่า
ครับ
ไม่ใช่สื่อจะมี มีสื่อในมือนำเสนอสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าสร้างความงมงายให้กับคนหลายๆคนโดยที่ ไม่มีหลักศีลธรรมหรือว่า จะลงในของหลักของพุทธศาสนาพี่อยากให้
อืม
มันได้เป็นมาตรฐานหรือว่ามันได้เป็นแบบอย่างในการแก้ไข
สื่อเขาเสนอข่าวผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
ใช่
แล้วพี่รถได้มีการท้วงติงไปแล้วเนี่ย เขาไม่รีบแก้ไขเนี่ยพี่รถคิดว่าเขาเนี่ย ปฏิบัติตามจรรยาบรรณของสื่อที่ดีไหม
พี่คิดว่ามันไม่ได้มีจรรยาบรรณเลยอะขาดจรรยาบรรณนี่แหละสิ่งที่พี่ถึงอยากฟ้องว่าพี่ต้องการให้สื่อหรือว่าหน่วยงานที่ควบคุมสื่อ
ครับ
ได้หันมาควบคุมดูแลสื่ออย่าง เคร่งครัดเพื่อที่จะสื่อเองจะได้นำเสนอสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็สื่อจะได้นำเสนอ อ่าสิ่งดีๆออกมาไม่ใช่
ครับ
ทำเพื่อแค่เรียกยอดไลค์ยอดวิวหรือว่าให้คนขึ้นมาทะเลาะกันเพื่อความสะใจ
ครับ
แต่ทำให้อีกอีกหลายๆคนเนี่ยเสียโอกาสหรือว่าเสียหายไปทั้งชีวิตเลย
ครับ ก็จะเรียกร้องสิทธิ์นะครับ
ใช่ถูกต้อง
หลังจากที่มีการดำเนินคดีกับสื่อทั้งสองช่องนี้แล้วนะครับ หากว่าศาลนะครับมีคำพิพากษาว่า สื่อทั้งสองช่องนี้นะครับกระทำละเมิดต่อพี่รถจริงนะครับ เกิดความเสียหายกับพี่รถจริงนะครับ นอกจากจะดำเนินการทางศาลแล้วนะครับ ทางพี่รถนะครับก็จะดำเนินการในทุกช่องทางเพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมของตัวเองคืนมานะครับ มีอยู่สองหน่วยงานนะครับที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับสื่อนะครับ หน่วยงานแรกก็คือสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาตินะครับ ที่คนเป็นคนคอยควบคุมจรรยาบรรณสื่อ ในการนำเสนอข่าวต่างๆนะครับ แล้วก็สองนะครับก็คือสำนักงานกสทชนะครับ ซึ่งเป็นผู้ออกใบอนุญาตประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ให้กับทาง ช่องทั้งสองช่องนี้นะครับไทยรัฐทีวีและก็อมรินทร์ทีวีในการออกอากาศในระบบดิจิตอลทีวีนะครับว่าการนำเสนอข่าวในลักษณะนี้ และมีการท้วงติงในเรื่องของการนำเสนอข่าว และยังไม่มีการแก้ไขข่าวนะครับทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนเนี่ยนะครับทางกสทช.จะมีความเห็นว่ายังไงจะลงโทษยังไงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูว่าศาลมีคำพิพากษายังไงนะครับซึ่งเราจะทำหน้าที่ในศาลให้ดีที่สุดเพื่อให้ผลคดีออกมาเป็นที่น่าพอใจเหมือนกับที่ดำเนินคดีกับหมอปลาครับ วันนี้ก็ได้แวะมาพูดคุยกับพี่รถเสร็จแล้วนะครับก็สรุปแนวทางกันแล้วนะครับว่าจะดำเนินการยังไงต่อนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยกันนะครับว่า เรื่องจะจบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะครับจะได้ดูว่าคลิปต่อไปของเราจะเป็นยังไงก่อนอื่นยังไงวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณพี่รถก่อนนะครับ
ครับ
ที่ให้ความกรุณาได้ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ครับ
ผมทนายเสมอ สวัสดีครับ